ไอเวน
ตอนนี้กูเริ่มอัดละ ดูดิจะเด้งอะไรกูไอ้เหี้ย ตาม story กูบอกจะเด้งกูไอ้สัตว์ story กูเป็นโจรไอ้สัตว์
ที่ผาย
แล้วมาขึ้นมึงขึ้นกูแอดมินเหี้ยอะไรแปลก
ไอ้เหี้ยแอดมินเหี้ยอะไรขึ้นมึงขึ้นกูไอ้สัตว์กูพูดดี
ๆไอ้สัตว์กดมีไหมไอ้สัตว์กูเป็นโจรนะเว้ยไอ้เหี้ย ไปหาเหยื่อไรใหม่ดีกว่า
ซ่อมรถก่อน ซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อน ดูรถกูเนี่ยเละเทะเลยแต่ เออไหนมาแล้วก็เติมน้ำมันเลยเหี้ย
งงแอดมิน เฮ้ยเฮ้ยเกตใครวิ่งอยู่ไอ้เกต เกตคนวิ่งอยู่ ถอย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 
สวัสดีครับ ไปไหนครับเนี่ย
เฮ้ยเกตมันรู้เหลี่ยมปะวะ
ครับไปไหนไปไหนครับเนี่ย
ไอ้เกตมันรู้มันวิ่งหนีเกต
เฮ้ยเฮ้ยคุณชักปืนทำไมอ่ะ คุณหยิบปืนทำไมอ่ะ เหรอเหรอ อันแน่อันแน่อันแน่
แอบแล้ว
อุ้ยอุ้ยเอายิงก่อนเอายิงเอายิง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 
ล่วงล่วงลงปลดล็อกปลดล็อก
สองคนแล้วเหมือนเก่ง
ผมไม่ผมไม่ได้ยิงนะครับ
ครับผมผมรู้คุณไม่ได้ยิงผมรู้
ไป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 
น่าออกแม่มเลย
อ่ะ โอ้โหขอสักคนแบบเล่นแบบตาม story สักคนได้ไหมครับ
เหี้ยมันกระจอกที่หายเลย
เฮ้ยเก็ตโกคาร์ดโกคาร์ด
บอกมันลงรถเหี้ยรถผู้เล่นใหม่โอ้ไม่เอาไอ้เหี้ยมายุ่งไอ้สัส
story ผมไม่สำเร็จแล้วครับอย่างเงี้ยพี่ อ่ะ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 
เอาเอาทำไมอ่ะเอาทำไมอ่ะ
เฮ้ยเก็ตกลัวพอมันหมดเลยมั้งอย่างเงี้ยถอยถอยดีกว่าเราเราถอยดีกว่า
เออว่ะ
เฮ้ยไปดูร้านปืนนี้เห็นรถจอดเยอะๆเมื่อกี้เนี่ยปะ
ร้านปืนตรงไหน
ตรงร้านปืนนั่นน่ะเออเห็นรถจอดเยอะ
เยอะจริง
ๆไม่น่ามีเหี้ยเลย
ๆเราไว้แล้วกัน
ไอ้เหี้ยออกหนีเฉยเลยไอ้สัตว์เออ
น่ะออกไปแล้วนะไอ้เหี้ยแอดมินออกไปแล้ว
แอดมินจริงหรือเปล่าไอ้เหี้ยมาดึงมาเด้งเอ้ยแต่มันเกิดเองนะใช่ไหม
มันเกิดเองไอ้เหี้ย เด้งมาอยู่ข้างหลังพอกูยิงตายปุ๊บแม่งมาเกิดเองไอ้เหี้ยแม่งบอกกูสะทุนหมาลุมไอ้เหี้ยกูคนเดียว
ชนใครตาย แบบ
ไอ้เก็ตเก็ตอุ้มไปคนตายเออไอพีซีนี่หว่าเหี้ยนึกว่าคน ไปดูแถวหน้าโรงพยาบาล เดี๋ยวกูขอ story กูสำเร็จเดี๋ยวเก็ตได้ไหม
เออกูอยากได้ story ก่อน
เอาเท่าเอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
จอดที่กูยิง
ไปเพื่อน ไปเพื่อนไป
มึงก็จะออกหนีคนนะ
กวนอี เรื่องนี้ story กูไม่จบหรอกมึง มึงคุยเลยเบสมีคนยิง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอออกจากไกลๆนี่ก่อนแต่แม่งมีคนจับพิรุธแล้วลุมกูไอ้สัส ฮัลโหล มีเวลาว่างคุยด้วยกันสักแป๊บนะ ฮัลโหลครับ เป็นบ้าเหรอ ไม่เก็ตคนวิ่ง อ้าวแอดมินเนี่ย <laughs> ปั่นจัดไอ้สัส เฮ้ยแกตำรวจไอ้สัสตำรวจตำรวจไอ้เกต
คนไอ้เหี้ยมีคน
มึงไม่เห็นไอ้เหี้ยในตัวเรามีอะไรอยู่ในเกตถอย ฮัลโหล อากาศวันนี้ดีนะเหมาะกับการว่ายน้ำจริง
ๆ ไปไปไปว่ายน้ำที่ทะเลกัน
อ่ะอ่ะไม่ได้ถามเพื่อนเอา อยากว่ายน้ำไหมแค่นั้นแหละ ถ้าไม่อยาก
อยากไม่อยาก
มา
อยากอยากอยากแค่นั้นแหละ เอาเงินมาเรื่องจบจบผมก็ปล่อยตรงนี้ผมผมไม่ถ่วงน้ำหรอก
เนี่ยผมผมผมไม่ให้หมอชุบด้วยเนี่ยเอา
ผมอุ้มไม่ให้หมอด้วยอ่ะ
มีอะไรอ่ะเอาหมด
เท่าไหร่ตอนเนี้ย
ไม่มีไม้ก็พิมพ์เอา หรือถ้าไม่อยากพิมพ์ขี้เกียจพิมพ์ เอฟ สอง กิฟมาเลย เชื่อว่าใต้ทะเลมันมีฉลามอยู่นะ เชื่อเหอะว่าว่าเองไม่อยากลงไปหรอก
มีปะการังสวยนะ
ปะการังสวย
ในตัวกูยังอุ้มอยู่เลย
เองเอาไงเนี่ยฮัลโหล เองไม่ได้ยินที่พวกข้าพูดหรือ ข้าให้เวลาเองสิบวินะถ้าข้าเดินถึงท่าน้ำเมื่อไหร่เองตกน้ำนะ
เองเองเองไปหาปะการังเลยนะเว้ย
ข้าว่าเองไม่รอดแล้วล่ะ
รถใครมาวะ
อย่าตีตัวพูดไอ้เกต
ฮะ
เออเราจากลากันตรงนี้เลย อ่ะไหนๆนะสงสารปล่อยก็ได้เอา วิธีการปล่อย
ตรงนี้นี่นี่นี่มาขึ้นตรงกูนี่
เออรู้แล้ว
เนี่ยตรงเนี้ย
วิธีการปล่อย ไปเก็ตถอยคนดึงเอาให้ได้
ไอ้เหี้ยมันไม่เล่นตาม story เราอ่ะ
เออเหี้ยมันไม่เข้าใจ story ว่ะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเอาอีกคนนึงจบเอาออกเกมไปเลย
ออกแม่มเลย
ไปอีกคนนึง
ออกมึงก็เกิดในน้ำอยู่ดีเหี้ย
ขอ story สำเร็จอะไม่สำเร็จก็ถ่วงน้ำนี่แหละ
ก็ถ่วงไปเรื่อยๆอีกสักคนเดียวพอ
เออคนเดียวพอ
ห้ามดักเกิดเกินสามรอบ
ผมไม่ได้ดักเกิด
ดักเกิดครับ
ผมโยนลงน้
นี่คือการปล้นครับ story ผมมาเป็นโจร
ำคือไม่เข้าใจ story กันเลยอ่ะพวกเองอ่ะ กูปล้นตำรวจได้ปะ
ที่ตำรวจ
เฮ้ย แถวขนยาไม่น่ามีคนหรอกไม่ต้องไปหรอกไปเฮ้ย ตามตามตาม
ใครว่าเดินมาเจอเยอะซะงั้นแน่
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล เราลงรถได้เหรอ
ลงรถลงรถจอดจอด จอดจอด
นะครับ
จอดหน่อยครับ ลงรถลงรถหน่อย
ลงรถมีทำไมทำไมเหรอครับ
ไม่ลงเหรอไม่ลงเหรอฮะไม่ลงเหรอ มันล็อกรถไปเก็ตเออไม่ล็อกเว้ย
เบาๆเบสไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
อ้าวดิดเหรอ ศพหายอ่ะ
ศพยังอยู่เห็นอยู่กูเห็น
อ๋อเห็นใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
เห็นเห็นอยู่อยู่ใต้ท้องรถ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เหี้ยจริงๆ เหรอ อยากว่ายน้ำ
ผมยังไงก็ได้ครับเดี๋ยวผมก็ไปเกิดที่จุดสปอนอยู่ดิ เวลาเข้าเกมใหม่มั้งนี่เก่งแต่ยิงมั่วเหรอครับเนี่ย
ไม่ไม่ยิงมั่วผมเล่น story ผมอยู่
story อะไรเหรอครับผมถามหน่อย
ดูผมแต่งตัวดิดูดูการแต่งตัว
แล้วทำไมครับ
เป็นโจรครับ
เป็นโจร story เป็นโจรแต่ว่า คุณได้อ่านเซิร์ฟซีเรียส roleplay บ้างหรือเปล่าครับว่าเป็นโจรมันไม่ฆ่าครับเขาขับการปล้นกันครับ มันก็มีกฎของมันอยู่ครับ แต่การเป็นโจรมันก็ไม่ใช่การที่จะไปฆ่าใครมั่วครับมันเป็นการที่ไปปล้นเขาครับ
ก็คือจี้แล้วแต่ไม่ลงรถโจรมีจริงไหมอืม
อุ้ยอ้
าว
มาจาก
แอดมิน
มาครับเดี๋ยวผมพาไปไหว้
เล่นลิ้นนะกดเกิดเองนะอัดคลิปอยู่ด้วย สนุก บอกเลยสนุก
อย่างนี้สนุกเลยเซิร์ฟดัง
ตกไหม
เซิร์ฟดังเซิร์ฟดังเซิร์ฟดัง
เซิร์ฟดังร้อยเปอร์เซ็นต์
เซิร์ฟดังแน่เซิร์ฟดังร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าครับ bye bye ครับ
โอเคเซิร์ฟดังเหี้ย
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกันนะฮะอัดคลิปอยู่นะฮะ story กูไม่สำเร็จพอเจอแอดมินสองคนแล้วเนี่ย
เออไอ้เหี้ยว่าเซิร์ฟเหี้ยแอดมินเยอะ
เออแอดมินเยอะเกินไปว่าไอ้เหี้ยมัน
ไอ้เหี้ย
โอ้เฮ้ยไม่เป็นไรเก็ต
ได้เลยอะ
บางนะผมมีคลิปอยู่ผมจะทำอะไรกับคลิปนี้ก็ได้ซึ่งกูจะลงช่องหลักด้วยรอดูเลย
เดี๋ยวคนดี เล่นเกมหัวร้อนแล้วมันชอบมาพานหา
มาแล้วครับ
ใครเล่นเกมหัวร้อนเหรอ
อันนี้อันนี้เกมของเรา
พูดกับเราเปล่าวะ
ไม่รู้ อ๋อครับไปส่งหน่อยครับ
ได้ครับ
ผมขึ้นข้างหลังได้ปะ เฮ้ย
มาก็มาก็ไอ้พวกเกียนอ่ะ
กูไทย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 
หมอยิงหัวลั่นเลยนะ
ใจเย็นหมอ หมอหมอ
เล่นอะไรกันอะ เล่นอะไรกันครับ
วิ่งไล่จับอยู่
มีอะไรจับ เดี๋ยวรอหมอถึงในเมืองเจอแอดมินคนนึงจะพูดคุยให้รู้เรื่อง ไม่เจอปล่อยฮะ หมอผมถามหน่อยแอดมินเติมนี่เขาเป็นอย่างนี้กันนะ
อะไรครับเป็นอะไร
พอพอตายแล้วชุบเกิดตัวเองแล้วมายิง
แอดมินเหรอ
ใช่
ใช่
เกิดมายิงผมเลยเมื่อกี้นะ
คือแบบ
ผมตามผมเล่น story ผมอยู่อะคือผมปล้นนะผมเป็นโจรนะ
ใช่ผมจี้ไง
คืออยู่ดีชุบตัวเองยิงผมสองคนทิ้งเลย
ใช่ผม
อัดคลิปอยู่ด้วยเนี่ย
เมื่อกี้นี่แอดมินเหรอแอดมินเหรอ
ใช่อยู่ดีชุบตัวเองเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่อยู่ว่าถ้าเป็นประชาชนธรรมดาชุบตัวเองอะ
ผมเจอสองคน
นั้นหรือเปล่า
ผมเจอสองคนแล้วนะ
มีอะไรครับ
ไอ้ตัวที่ชุบเปล่า
เขาจะเอามาจากไหนเอาจากหมอได้เหรอเอาจากหมอไม่ได้นะ
ไม่ได้ดิ ของหมอไม่ได้นะ
ใช่หมอกดกดนะ
เอามาจาก
ปล้นหมอเปล่า
อืมปล้นหมอหมอก็ไม่มีสิทธิ์ให้นะ
หมอหมอก็ไม่ติดให้นะครับของอย่างเงี้ย
ตำรวจขนาดตำรวจมียังโดนด่าเลยนะ
แต่ในรถคันนี้หมอก็ไปปล้นมานะ
คือแอดมินเซิร์ฟนี่เขาเป็นอย่างนี้เหรอครับ ผมผมผมไม่รู้
มีสองกรณี
แอดมินเซิร์ฟเนี้ย
ไม่แอดมินก็ไอพวกมียา แต่มันมีสองคนติดมันไม่น่าใช่แสดงว่ามันมีกันทุกคนเลยมั้งอย่างนั้นอ่ะ
เออ
มันมีขายเหรอวะไอ้เหี้ย
กูก็งง อ่านี่ไงนี่นี่นี่
อยู่นี่เหรอ
นี่ไงนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ใครไอ้เกต
แอดมินมึงจำชื่อไม่ได้เหรอไอ้สัตว์
เอ้ามันไม่มีเลขกูไม่เห็นเลข ใช่มันลือ
อ้าวกูจำชื่อได้
มันมีเลขด้วยไม่ใช่ไง
เขียนกูสิ
เนี่ยมันมีเลขหนึ่งเก้าเก้าด้วยนะ
เดี๋ยวกูดูก่อน มันชื่อตัวทีนำหน้า
เออทีแล้วมันมีเลขด้วยนะแต่ได้ไอ้ที่ทีอะไร item ธรรมดามันไม่ใช่นะ เปล่าวะ
เออว่ะตัวเลขนำหลังหนึ่งเก้าเก้า
เออตัวนั้น
ไม่ใช่ เอ้ยมีบล็อกเด้งด้วยเหรอวะ
มันมียาเหรอวะมันมียาชุบบอก
กูก็ไม่รู้
story เลอะเทอะหมดเลยไอ้เหี้ยอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ยมันเซิร์ฟมันเลอะไปเปล่าอย่างนั้นอ่ะเอามาจากไหน
เซิร์ฟแม่งเลอะจัดเลยเฮีย
โอเคครับผมแต่วันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน